สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มาพบเจอกับผมแล้วก็น้องนะครับ วันนี้ผมกับน้องนะครับ จะชวนคุณผู้ชมนะครับ มากินไส้กรอกลูกชิ้นปิ้งนะครับ ผมราดซอสน้ำจิ้มแบบเข้มข้นนะครับ ผม มีหลายอย่างเลยเนาะ
ถาดบลึ้มเลย
ถาดใหญ่นะครับ ผมมีหลายไม้นะครับ ผมมีหมูมีวันนี้เป็นอะไรนนท์
แล้วมัน
เต้าหู้
เต้าหู้
ใช่เปล่า
ใช่เต้าหู้มันคือเต้าหู้
เต้าอะไรไม่รู้ลองชิมดู
<laughs> น้ำจิ้มข้นมากเลยวันเนี้ย
ข้นมากครับผม ชิมดิ
เต้าหู้
เหรอ
ใช่เต้าหู้
หวานเหรอ ถ้าหวานนะพี่ชอบ
ไม่หวานนะ น้ำจิ้มมันหวานแต่ตัวเต้าหู้ไม่ค่อยหวาน
หนึบคุณผู้ชม
หอมเนอะ
อร่อยดี เต้าหู้หรือว่า อะไรนะ หมูยอ
ไม่ใช่หมูยอมั้ง
เหรอ พี่ว่าหมูยอ มาครับคุณผู้ชมกินด้วยกัน น้ำจิ้มรสเด็ดเผ็ดแบบเข้มข้น
วันนี้น้ำจิ้มข้นกว่าทุกวันนะ
ใช่แล้วเพราะว่าหมักไว้ประมาณ3 ปีแล้ว เหมือนเหี่ยวอ่ะ
อันนี้หมู แล้วหิวอ่ะกลับมาจากโรงเรียน
เหรอ ก็โดนด่าไปหนึ่งยกมาสาย ผมก็เหี่ยวเหมือนกัน ดูน้ำจิ้มอ่ะมันติดแบบไส้กรอกลูกชิ้นมาแบบ
นะ
ไม่หยดเลยคุณผู้ชม
วันนี้ข้นมากเลยนะเนี่ยไม่หยุดเลย
ใช่ อร่อยมาก
นี่
แตงมีแค่นี้วันนี้
ลูกชิ้นแดง
แบบนี้ใส่ใจน้ำจิ้มอย่างเงี้ย ยายลาบหมูละ วันนี้ลาบหมู
ลาบหมูจะกินลูกชิ้น
ให้อยากกินเรากินลาบบ่อยแล้วให้เขากินกัน
ลาบหมูด้วยดิ
วันนี้พี่ไม่กินหรอกลาบหมูพี่กินอย่างอื่น
จริงเหรอ จริงเหรอ
กินลูกชิ้น
ก็ลูกชิ้นก็รู้แต่ว่าพี่เกมบอกอย่างอื่นคืออะไร
ก็อย่างอื่นที่ไม่ใช่ลาบหมูไงก็ลูกชิ้นไง แซ่บ
ฮอทดอกไก่
เหรอ
ใช่ จำสีมันได้
หนังกรอบป่ะ
อันนี้น่าจะไม่ใช่นะ ไม่ใช่หนังกรอบ
น้ำจิ้มอร่อยอ่ะ
ปาด เกาะมันเลยอ่ะ
ลองอันนี้กัน ชมพูเนี่ย
นี่มันจะหอมมันชีส
เหรอ
หอมไหมคล้ายชีส หอมไหม
อ๋อ นี่ไง
มันเป็นชีสดีกว่า
มันมีชีสคุณผู้ชม อันนี้พี่ชอบเอามาเนี่ย
จะเอาไว้ข้างๆกันดิ
ดู อร่อยทุกอย่าง มันก็อร่อย
น้ำจิ้มพาอร่อย
น้ำจิ้มมันเด็ด น้ำจิ้มอร่อยนะมันอร่อยหมด
ถ้ากินน้ำจิ้มลูกชิ้นไม่อร่อยนี่คือจบเลยนะ
จืดๆนี่พอเลย
เนี่ยมันต้องคนๆอย่างนี้เห็นไหม
ใช่ มันจะมีพวกแบบ จืดๆใสๆอ่ะเคยเห็นก็เคยกินไหม
มันไม่เหมือนน้ำจิ้มลูกชิ้นนั้นอ่ะ
ใช่ ในนั้นอ่ะ มันจืดๆใสๆอ่ะมันจะใส่ปุ๊บเทปุ๊บมันแบบย้อยลงไปหมดเลยอ่ะ อันนั้นอ่ะไม่อร่อย
น้ำจิ้มมะขาม
ใช่แต่นี่มะขามเข้มข้นเห็นไหมเนี่ย เขาต้มในหม้อไฟอ่ะเห็นไหม ที่มันร้อนอ่ะเนี่ยใช่
อันนี้มันเคี่ยวนาน มันหนืดเลยเห็นไหมเนี่ย
เนี่ยน้ำจิ้มมันเด็ด ตบกันวันนี้เหมือนฝนจะตก
มันอึมครึมนะ
แล้วฟ้ามืดมาด้วยเนี่ย ตกคราวนี้ก็น่าจะหนาวแล้วแหละ แต่หนาว กายก็ไม่หนาวใจครับผม หนาวใจยังแย่เลย
โอ้น้ำจิ้มเผ็ดมากเลย
อะไรล้วงออกไหม
ไม่มันเผ็ดมันเผ็ดมันเผ็ด
อ๋อ คนมีคู่ไม่รู้หรอก ฮะ
อะไรนะ
เปล่า
<laughs>
ชิมไส้กรอกแดงเลย
อันนี้หาซื้อไม่ค่อยมีนะ
ไม่ค่อยมี
นานๆทีผมหาซื้อเจอนะ
เพิ่งมาเจอเนี่ยเพิ่งมาเจอ
ใช่
เช็ดงาน วันนี้ไปตลาดนัดมาครับผมแล้วก็มาเจอเจ้าเนี้ย เนี่ย
มันสีน้ำจิ้มเดี๋ยว
ต้องจิ้มต้นไม้เยอะนี่ อันนี้หนึ่ง เอ๊ะหรือว่าอยู่ใกล้นนท์วะ เหงื่อไหลเต็มเลยคุณผู้ชมเวลานนท์มานะ
ดูผมเหงื่อไม่ออก
ผมนี่ย้อยเต็มคอเต็มหลังมัน เต็มตัวมัน
นั่งอยู่เฉยก็เหงื่อแตกอยู่ดีอ่ะ
ไม่ถ้าอยู่คนเดียวไม่เป็นไร
อืม
ถ้าเจอคนบาปเงี้ยนะครับผมนั่นก็จะไหลเต็มตัวเหมือนกันอะ
ไม่ นั่งด้วยกันมันนั่งข้างกันไงมันเบียดเห็นไหมเนี่ย
ไม่ใช่ มันได้รับอุณหภูมิคนบาปเนี่ยคุณผู้ชมนั่นแหละ เราเลยแบบ เกิดความระคายเคือง
อ๋อผมไม่เห็นร้อนเลยไม่เห็นมีเลย
มันจะเป็นร้อนได้ไงคนบาปอ่ะคนบุญเขาก็ร้อนเนี่ย นั่งคนบาป
โหเต็มต้นมาก
ยกถาดดิ ผักทับไว้เนี่ย ชอบผักก็กินผัก ผมไม่เน้นผักผมเน้น
เนื้อ
อันนี้พี่ยังไม่กินเนาะ
ยังไม่กิน
เย็นมาหน่อย นี่ อันนี้อร่อย หอม
มันเป็นฮอทดอกไก่
ดันเอาฮอทดอกไก่มาสองไม้อีก พี่บ้า
เมื่อกี้มันเห็นนี่อันนึงอ๋อผมกินไปแล้วนี่หว่า
สองไม้
โอ้โหน้ำจิ้มอ่ะ สุดยอด
ไม่ได้กินลูกชิ้นนาน ชิมหมูหน่อยสิ
อันนี้ฮอทดอกแดงเหมือนกันไหมพี่เกม
นะ
เนี่ย เหมือนอันนั้นเมื่อกี้ไหม
แดงเหมือนกับพี่กินไปอ่ะ
เพิ่งเจอเนี่ยน้ำจิ้มข้นอย่างเงี้ยเจ้าแรกเลย <laughs> ปกติมันจะจืดๆนะ สีเหมือนน้ำจิ้มไก่แบบหวานๆอ่ะ
ใช่ กี่ไม้เนี่ย หนึ่ง สอง สาม เจ็ดไม้เท่านี้แล้วผมอะ
แปดไม้ครับ
บ้านของคุณผู้ชมหนาวหรือยังอะ น่าจะเริ่มหนาวแล้วนะ หรือว่าฝนมันยังมีอยู่
แถบเชียงใหม่น่าจะเริ่มหนาวแล้ว
อ๋อ
เชียงใหม่แม่ฮ่องสอนพวกเนี้ยน่าจะหนาวแล้วแหละ
ช่วงนั้นมันรู้สึกว่ามันมีหมอกตอนเช้าอยู่ แต่ตอนนี้มันยังนะ ยังมีฝนนะ ตอนนี้ดูมันมืดครึ้มเลยอะ ฝนเริ่มมาเนี่ย หรือว่าเราร้อนฝน
เมฆเริ่มเยอะนะ
ร้อนฝนด้วย ร้อนคนบาปด้วย ผสมรวมกัน
อบอ้าว
แย่เลยคุณผู้ชม ฮีทตกไปกินละ มากินนี่
เอ้ย ดับเผ็ด ดับเผ็ด นี่น้ำจิ้มสุดติ่งมากอะ
สุดเนาะ
น้ำจิ้มอร่อยมากวันเนี้ย
ไอ้พวกนี้ยังไม่แก่คุณผู้ชม เนี่ยยังไม่ มันแก่แล้วแต่มันยังไม่งอม
อันนี้เปรี้ยวๆอ่ะนะ
เปรี้ยวอยู่ เดี๋ยวหาลูกงอมๆกันฝั่งนี้
เด็ดคาก้านคุณผู้ชม
นี่ สดเลย สดๆ อ้าว ลองกองปิดท้าย ล้างปากล้างคอนะครับ เฮ้ยเอ้ย
หวานแน่ๆ
ล้างปากล้างคอเลย นี่ หวานแล้ว
ดูเนื้อ ดูเนื้อ
ใช่ มันจะหวานๆ ถ้ามันหวานนะ มันจะขุ่นๆ แบบนี้คุณผู้ชม มันจะไม่ใส เนื้อของมันจะเป็นขุ่นๆ อ่ะ หวานก่อน
นี่หวานนะ นี่หวาน
แต่บางลูกมันก็ยังดิบอยู่นะ เนี่ย
มันก็ไม่หวานทุกลูกนะ
หวาน ถ้ามันงอมๆ มาหวานแน่เลยเนี่ย
หวานอมเปรี้ยวอ่ะ
ไม่เปรี้ยวเลย เออ นี่เปรี้ยวเนี่ย เอาโนนอ่ะ
หยิบถูกลูกเลย
นี่ เอาลูกนี่ นี่ ถ้าแข็งๆ ที่แข็งๆ มียางมันจะเปรี้ยวหน่อย เพราะมันยังไม่งอม
อร่อย
อยากกินแล้วก็ปลูกครับผม รอบบ้านคุณผู้ชม ถ้าเราไม่ปลูกเราก็ไม่ได้กิน
ออกดกเลยนะ ไปกินปลูกอะ
ลองจิ้มลูกนี้ ลูกนี้ก็หวานนะ ให้นนท์แกะ
หวานเหรอ รู้สึกเปรี้ยวๆ นะลูกเนี้ย
ไปตัดลิ้นเอาเถอะ
อันนี้หวานเลย
โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมกับน้องก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะ คุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบเจอกับผมและน้องในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ